เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับ Mitsubishi e-car เครื่อง 4G15 หัวฉีด ชุดแต่งรอบคันเลยครับ สวยๆ ไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลกันได้สบาย เครื่องดีเกียร์ดีครับ แอร์เย็น เพลงมีฟัง กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ สีสันก็ยังสวยครับ สวยเงางามตามรูปได้เลยครับ ชุดแต่ง Evo 3 รอบคันเลยนะครับ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดัง ความร้อนปกติใช้วิ่งทางไกลได้สบายครับ เดินทางไกลได้สบาย ภาษียันปีหน้าเลย พฤษภา68ครับ เต็มปี รถพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บ้านบึงชลบุรีครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย เป็นเกียร์ธรรมดาครับคันนี้ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ห้องโดยสารสะอาด เบาะฟูๆครับ ไม่ยุบไม่แฟบ ภายในสมบูรณ์ครับครบๆราคา 38,000 บาทครับคันนี้สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยครับ สวัสดีครับ